ในกรณีนะครับที่พรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งสิทธิในการจัดตั้งรัฐบาลก็คือของพรรคก้าวไกล แน่นอนก็จะต้องโทรร่วมหากับพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดที่เคยทำงานร่วมกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นเสรีรวมไทยประชาชาติ ก็คงจะเป็นในลักษณะนั้นตามที่สัญญาตามที่ได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชนก่อนเลือกตั้งยังไงหลังเลือกตั้งก็อย่างนั้นครับ
ตอนนี้เป็นการ
ประกาศจับมือพันธมิตรเก่าตั้งรัฐบาล
แถลงข่าวของพรรคก้าวไกลนะครับของบันทึก
ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังปิดหีบเลือก ตั้ง
The fact finding suggestions
รวมพรรคการเมืองขั้วเดียวกัน
ที่นักข่าวนะครับถามว่า
ก่อร่างสร้างรัฐบาลใหม่
พยายามอยากจะ
นัดรวมตัว 6 พรรคต่อหน้าสื่อมวลชนก่อนตกผลึกที่พรรคร่วม 8 พรรคการเมือง นี่คือภาพว่าที่พรรคร่วมที่พยายามตั้งรัฐบาลมีหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำแต่ยิ้มแย้มได้ไม่นานหนึ่งในโจทย์ยากที่สุดก็ปรากฏตัวขึ้น
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะฮะว่าแต่กรณีคุณพิธาเนี่ยทำไมถึงสวกิติศักดิ์คนเดียวนะว่าทำไมถึงไม่เลือกคุณพิธา
33 นายกิตติศักดิ์ รัตนวราหะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ปฏิเสธได้ยากว่าอำนาจที่ให้สิทธิสวโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคือเงื่อนไขสำคัญกดดันการตั้งรัฐบาลพิธา แรงกดดันนี้เริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่2หลังการเลือกตั้ง การแถลงข่าวของพรรคร่วม2ครั้งจากทั้งหมด3ครั้งแรกสุด พิธาลิ้มเจริญรัตน์ต้องตอบคำถามถึงเรื่องนี้ ปรากฏภาพความพยายามตั้งคณะทำงานชุดพิเศษอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์การเมืองไทย คณะทำงานด้านการเจรจารับบทสื่อสารทำความเข้าใจกับวุฒิสมาชิกเป็นการเฉพาะ ปัจจัยสวทำให้คำร้องที่ระบุชื่อพิธาเป็นผู้ถูกกล่าวหาทวีความสำคัญมากกว่าที่เคย โดยเฉพาะคำร้องเกี่ยวกับหุ้นไอทีวีที่กำลังถูกตีความว่ายังเป็นกิจการสื่ออยู่หรือไม่และพิธาครอบครองหุ้นตัวนี้ณวันที่สมัครรับเลือกตั้งด้วยหรือไม่ ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ของคำร้องอาจหมายถึงเส้นทางการเมืองต้องยุติ แต่กรอบเวลาที่ใช้พิจารณาคำร้องอาจคาบเกี่ยวกับวันโหวตเลือกนายก และเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สวนำไปพิจารณาด้วยอย่างเลี่ยงได้ยาก
ศาลอาญาไม่ทันแน่นอน เพราะศาลอาญานั้นเนี่ยจะต้องมีกระบวนการผ่านตำรวจผ่านอัยการนะครับ ไปยังศาลนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับแต่ละในขั้นตอนเนี่ยหลายเดือนนะครับ ส่วนในกรณีของศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจถ้ามองจากเวลาที่มีอยู่เนี่ย ก็อาจจะ ส่งออกจากกกต.ทัน หรืออาจจะลงชื่อจากสส50 คนทัน แต่การวินิจฉัยของศาลนั้นเนี่ยคงจะต้องขอเวลาในการดำเนินการนะครับ แต่ศาลอาจจะเข้าทางแบบอาจารย์วิษณุพูดอะคือขณะที่รับคำร้อง แล้วอาจจะสั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่นะฮะซึ่งอันนั้นอาจจะมีความเป็นไปได้ก่อนที่จะมีการลงมตินายกครับ
ความเคลื่อนไหวของพิธาและพรรคร่วม 8 พรรคตลอด 1 เดือนนี้ ถูกจ้องมองเป็นความพยายามดึงมวลชน แสดงการสนับสนุนอย่างเข้มข้น ควบคู่ไปกับงานเจรจาสวที่มีระดับแกนนำของหลายพรรคให้ความช่วยเหลือ การเดินสายขอบคุณฐานเสียง พบปะตัวแทนกลุ่มองค์กรหรือภาคเอกชน นอกจากได้โชว์ตัวเรียกกระแสความสนใจ ยังเป็นการสื่อสารการเมืองที่ทรงพลังยิ่ง ภายใต้สถานการณ์นี้ บรรยากาศกองเชียร์แบบนี้ต่างจากการเดินสายของนักการเมืองรุ่นลายครามที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัด เช่นเดียวกับการตอบคำถามสื่อต่างประเทศคล้ายสื่อสารกับโลกอย่างชัดเจนว่า นี่คือตัวแทนจากพรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้ง นี่คือพลเรือนที่ไม่เกี่ยวข้องกับกองทัพคนแรกในรอบ 10 ปี ที่มีโอกาสใกล้เคียงเข้าไปบริหารประเทศ นี่คือว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไป อุรชัย ศรแก้ว ThaiPBS รายงาน